เรียนท่านอาจารย์ เรียนท่านผอ.รพ.สต.นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ และก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ดิฉันวันนี้ ก็ มีเรื่องเล่า ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือ เริ่มต้น วันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เป็น เหตุการณ์หรือสถานการณ์นะคะ ที่ได้ทำงาน ที่รพ.สต.นะคะ ตอนที่ย้ายออกจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะ ก็ไปทำกิจกรรมโครงการยาเสพติดนะคะ ที่รพ.สต.มีภาคีเครือข่าย มีหน่วยงานของตำรวจ และก็กลุ่มเป้าหมายของเด็กนะคะ ที่เรานำมาร่วมกิจกรรม ในปีนั้นกลุ่มเป้าหมายประมาณ 30 ครอบครัว เป็นจุดเริ่มต้น ของการ ทำกิจกรรมนะคะ ก็คือ เอาเด็กผู้ปกครองมา ร่วมกิจกรรมมีตำรวจ แล้วก็มีกิจกรรม ให้เด็ก ได้ทำกิจกรรมไหว้ ผู้ปกครองหลังจากที่ทำกิจกรรมในส่วนของให้ความรู้เรื่องยาเสพติดเสร็จ คือเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกลุ่มที่กำลังจะ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ก็เลย ได้จัดทำโครงการและทำกิจกรรมขึ้น หลังจากที่ได้ทำกิจกรรม ประมาณ10 กว่าปีค่ะ เป็นเรื่องเล่า เด็กชายคนนั้นก็กลับมาแล้วก็มาหาที่รพ.สต.นะคะ ก็บอกว่า สวัสดีครับคุณหมอ ผมมาขอบคุณคุณหมอที่ เมื่อ10 ปีที่แล้ว คุณหมอได้จัดกิจกรรม อบรมเรื่องยาเสพติด ถ้าผมไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนั้น ผมก็คงไม่มีโอกาสในวันนี้ ตอนนี้ผมรับราชการเป็นตำรวจ และย้ายมาปฏิบัติงานที่สภ.ปทุมราชวงศา ทำให้ผมรู้สึกว่ากิจกรรมของคุณหมอ และ คำพูดเพียงเล็กน้อยทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีพลังและสามารถเริ่มต้นชีวิตได้ใหม่ หลังจากนั้น ก็ได้ แนะนำ ให้เด็กคนนั้น เป็นพี่เลี้ยงให้กับ ทีมน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ แล้วก็ ในรพสต.คำโพนและ บ้านคำโพนตอนนี้ก็มีตำรวจเกือบจะครึ่งบ้านนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ากิจกรรมที่ทำหนึ่งในนั้นประมาณ5คนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการที่เราทำกิจกรรมโครงการนั้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ถึงเราจะเป็นหมออนามัยที่มีพลังเล็กๆ แต่เราสามารถ ดึง คนที่เขารู้สึกหมดหวังหมดแรงหมดพลัง ให้กลับมายืนและก็ลุกสู้ และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เริ่มต้นลงมือทำและเชื่อว่าในองค์กรของเรา ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่ง ที่พร้อมจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็จะทำให้หน่วยงานและองค์กรนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง และ วันนี้ดิฉันก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคน จะกลับไปพร้อมหัวใจที่เข้มแข็ง และเป็นบุคคลที่มีความ มีคุณค่าในหน่วยงาน เป็นคนดีคนเก่ง และคนสำคัญ ในหน่วยงานของตัวเอง ขอบคุณค่ะ